สวัสดีครับเพื่อนๆและก็ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับบ่าวชาวดงดึกดำบรรพ์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาดู บอนสี3ชนิดด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ลักษณะของบอนสีทั้ง3ชนิดนี้จะมีลักษณะที่ คล้ายๆกันนะครับท่านผู้ชม หรือว่าเกือบเหมือนกันเลยก็ว่าได้ มาดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมลองให้ทุกคนทายกันเล่นๆดูก่อนนะครับ ว่า ต้นนี้มีชื่อเรียกว่าอะไร แล้วก็อีกต้นหนึ่งนี้ก็ มีชื่อว่าอะไร ลองทายกันมาดูได้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับอีกต้นหนึ่ง มีลักษณะคล้ายๆกัน เดี๋ยวผมเฉลยเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ต้นนี้มีชื่อว่าโคศุภราชนะครับท่านผู้ชม แล้วก็อีกต้นหนึ่งนี้ก็ชื่อว่าช้างเผือกใบบัวนะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งนี้ก็มีชื่อว่า วัวแดงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูข้อแตกต่างของบอนทั้ง3ชนิดนี้นะครับท่านผู้ชม ว่าแตกต่างกันตรงไหน แล้วก็แยกกันอย่างไร มาดูเลยครับ เรามาดูลักษณะของบอนสีโคศุภราชกันก่อนนะครับท่านผู้ชม ลักษณะของใบของเขาก็จะเป็นคล้ายๆรูปหัวใจนะครับ แล้วก็มีเส้นกระดูกใบเป็นสีแดง แล้วก็มีสีแดงอยู่ตรงกลางใบนะครับ รอบๆนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะครับท่านผู้ชม ส่วนก้านใบก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับท่านผู้ชม คาดด้วยสีดำนะครับ สีดำเป็นแถบยาวลงมาจนถึงลำต้นเลยนะครับ สำหรับโคศุภราช เดี๋ยวเรามาดูต้นที่2กันเลยนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้ก็คือช้างเผือกใบบัวนะครับ ลักษณะของช้างเผือกใบบัวก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับโคศุภราชนะครับ คือมีเส้นกระดูกใบเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ตรงกลางใบก็จะเป็นสีแดง รอบๆขอบใบนี้ก็จะเป็นสีเขียวด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูก้านใบนะครับท่านผู้ชม ก้านใบของ ช้างเผือกใบบัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับท่านผู้ชม สีน้ำตาลลายๆด้วยนะครับ แต่จะไม่มีเส้นคาดดำลงไปนะครับท่านผู้ชม สำหรับก้านใบของ ช้างเผือกใบบัว เดี๋ยวเรามาดูชนิดที่3ชนิดสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม นี่ก็คือ บอนสีวัวแดงนะครับท่านผู้ชม บอนสีวัวแดงนี้ สีจะจืดกว่าอีก2ชนิดนี้เล็กน้อยนะครับ ส่วนลักษณะอย่างอื่นก็คล้ายๆกันนะครับท่านผู้ชม จะมีกระดูกใบเป็นสีแดง แล้วก็มีสีแดงอยู่ตรงกลางใบนะครับ แล้วก็จะมีสีเขียวอยู่รอบๆขอบใบนะครับท่านผู้ชม ส่วนใบก็จะพลิ้วๆหน่อยๆนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ใบก็จะบางกว่าอีก2ชนิดนี้ด้วย ก้านใบของ บอนวัวแดงนี่นะครับท่านผู้ชม จะมีสีเขียวนะครับ นี่ครับก้านใบจะเป็นสีเขียว ซึ่งแตกต่างจาก2ชนิดที่กล่าวมาเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะนำบอนทั้ง3ชนิดนี้เข้ามาเปรียบเทียบกันให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับท่านผู้ชม ชนิดแรกนี้ก็จะเป็น ช้างเผือกใบบัวนะครับ แล้วก็ ชนิดนี้ก็จะเป็น วัวแดงนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ แล้วก็ต้นนี้ก็จะเป็นโคศุภราชนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ลักษณะของใบก็จะคล้ายๆกัน แต่จะแตกต่างกันตรงที่ก้านนะครับท่านผู้ชม ถ้าแยกจากลักษณะใบนี้ก็จะแยกกันไม่ค่อยออกนะครับ แต่ถ้าแยกจากก้านนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะแยกออกได้เลยนะครับเพราะว่าก้านนี้จะแตกต่างกันเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างของก้านของทั้ง3ชนิดนี้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่จะเป็นก้านของช้างเผือกใบบัวนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นก้านของโคศุภราช ส่วนนี้ก็จะเป็นก้านของ วัวแดงนะครับท่านผู้ชม แตกต่างกันเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับบอนสี3ชนิดที่ ผมนำมาเปรียบเทียบให้ทุกคนได้รู้จักกัน หากใครแยกไม่ออกก็ไปแยกตามที่ ผมกล่าวไปนะครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้หากใครมีข้อสงสัยก็พูดคุยติชมหรือว่าคอมเมนต์กันมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ